ตำรวจเกาะพะงันขอศาลออกหมายจับลูกชายนักการเมืองแทงลูกค้าร้านกัญชา สาหัส ทีมข่าวช่องสามได้พูดคุยกับนายบิ๊กเจ้าของร้านกัญชาที่เกาะพะงันเปิดเผยให้ทีมข่าวฟังว่าตนเองเปิดร้านขายกัญชาที่เกาะพะงันมานานหลายเดือนแล้วนายเมือง ผู้ก่อเหตุเป็นลูกค้าใหม่ที่เข้ามาใช้บริการร้านของตนได้ประมาณหนึ่งเดือนซึ่งทุกครั้งที่เข้ามานายเมืองมีพฤติการมพูดจากวนไม่รู้เรื่องเหมือนคนสติไม่สมประกอบซึ่งตนก็ไม่ได้ว่าอะไรบางครั้งลูกค้าชาวไทยเข้ามาใช้บริการนายเมืองก็จะชวนคุยและพูดจาโอ้อวดว่าตนเองเป็นลูกหลานนักการเมืองนายเมืองพยายามพูดคุยตีสนิทกับตนเองแต่ด้วยความที่นายเมืองพูดจาไม่รู้เรื่องจึงไม่ค่อยได้สนิทด้วยบางครั้งนายเมืองยังมีพฤติกรรมหาที่นั่งหลบมุมบริเวณหน้าร้านขายกัญชาของตนเป็นประจำ ต่อมาวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาขณะที่ตนเองเปิดร้านขายกัญชาตามปกติซึ่งมีลูกค้าชาวไทยมาใช้บริการภายในร้านนายเมืองได้เข้ามาหาเรื่องตนเองที่ร้านโดยเอามือชี้โดนที่หน้าทำให้มีปากเสียงทะเลาะกันจากนั้นนายเมืองต่อยหน้าของตนเองแล้วมีพลเมืองดีซึ่งเป็นลูกค้าภายในร้านเข้ามาห้ามแต่นายเมืองพกเหล็กขูดชาร์ปมาด้วย จึงแทงไปที่ลูกค้าทำให้ลูกค้าถูกแทงบริเวณหน้าท้องลูกค้าจึงวิ่งหลบหนีนายเมืองได้วิ่งตามไปจะแทงซ้ำเพื่อเอาชีวิตแต่โชคดีที่ลูกค้าวิ่งหลบหนีเข้าไปในโรงพยาบาลใกล้ๆจากนั้นนายเมืองวิ่งปรีกลับมาที่ร้านเพื่อที่จะเอาเหล็กขุดชาร์ปมาแทงตนแต่นายเมืองเข้าร้านไม่ได้จึงตะโกนข่มขู่จะฆ่าตนเองให้ตายก่อนขี่รถหลบหนีไปตนเองกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะพ่อค้าแม่ค้าแถวร้านบอกว่ายังเห็นผู้ก่อเหตุขี่รถวงเวียนมาแถวหน้าร้านที่เกิดเหตุเป็นประจำตนจึงเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันแต่ต้องตกใจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าคดีการดำเนินอาจจะช้าหน่อยนะครับเจอของใหญ่เข้าแล้วหลังจากเข้าแจ้งความแล้วทำให้รู้ชื่อผู้ก่อเหตุจึงนำชื่อของผู้ก่อเหตุมาเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตกลับพบว่าเมื่อหกปีก่อนผู้ก่อเหตุเคยก่อคดีฆ่ายกครัวในจังหวัดบุรีรัมย์แต่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ซึ่งพอลองเช็คประวัติดูคนร้ายเป็นลูกคนใหญ่คนโตจริงและคนร้ายพูดเองว่าตำรวจก็จับเขาไม่ได้ขณะที่ล่าสุดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงันเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้ขออนุมัติหมายศาลจังหวัดเกาะสมุยออกหมายจับนายเมือง แล้ว